ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการบ้านนะคะ มาเรื่องเอกสารบ้าน จะซื้อบ้านไม่บอกแม่ เจ๊แมวยังไม่รู้นะจ๊ะ ทุกคนรู้ พี่ไก่รู้ พ่อแม่อามรู้ แต่แม่ไม่รู้ นี่นะคะ เราก็อยู่ที่ที่ดินเรียบร้อยในการโอนบ้าน วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่
ใช่
สิบ
วันที่สามสิบโอนบ้านเออ ห้องน้ำสอง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจบ้าน ใช่ค่ะ
ใช่
ฮัลโหล วันนี้ก็ หลังปีใหม่แล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่วันที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย
หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่กัน
ซึ่ง ซึ่ง ใช่ใช่ซึ่งเป็นวันที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่เรื่องบ้านนะครับ คือก็จากที่เมื่อสองวันที่แล้วที่เราไปโอนอะไรเรียบร้อยมาหมดแล้วเนาะ
แม่ก็ยังไม่รู้
วันนี้ก็ถึงถึงวันที่จะเปิดเผยแล้วครับ โอเค
ไปกันเลย
เดี๋ยวไปดูกัน
คุณนายจะไปไหนเนี่ย
นายจะไปดูบ้านค่ะ
โอ้โห
มา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอารถคันนั้นไป ขึ้นบันไดไปได้นะ พอมาดูบ้านปุ๊บก็คือขึ้นคนเดียวได้เลย ปกติต้องพาขึ้นแม่
เพราะว่าป่าก็ ก็เช่าไว้เราไม่ได้อยู่แล้วก็เช่าทิ้งก็ซื้อทิ้ง
ไหนอะหลังไหน นั่นเห็นไหมล่ะบอกแล้วพ่อไม่เชื่อดิ
เนี่ยหลังเนี่ย อะไรนะ
Happy New Year Happy New Year
ขอบคุณมาก
Happy New Year
ขอบคุณมาก
เอ อ ไม่ได้จองซื้อแล้ว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้จองแม่
เห็นไหมล่ะ
บ้านเนี้ยบ้านแม่ไปแล้ว
เอ
ไม่ได้จองแล้ว
อ ขอบคุณมาก
บ้านแม่กับพ่อไปแล้วครับ
แล้ววันแล้ววันที่ลูกหายไปเนี่ยแม่รู้ไหมเขาไปไหน
โอ้หายทุกวันน่ะไม่รู้ไปไหน
<laughs>
ก็มันหายทุกวันน่ะ
เออไปทำงาน
เออ เออ ก็หายจนปกติแล้วอ่ะ
อ๋อเลยไม่สงสัยเหรอ
จนกว่า อ่ามืดอ่ะกว่าจะเข้าบ้าน
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่า ชอบอ่ะพ่อชอบไหม
ขอบคุณมากนะคะ
Happy New Year Happy New Year ของขวัญปีใหม่วันนี้